สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Hybrid Animal อีกแล้วนะครับ หายไปนานเลยนะครับ เจ็บคอนะ จะพยายามลงคลิปชดเชยให้ละกันนะครับ จะเห็นว่า จะเห็นว่าก่อนหน้านั้นจะมีคลิปที่ลงเป็นแบบเพจนะครับ พอดีคิดว่า อาจจะทำ คิดว่า อาจจะมีการลง องค์ข้อมูลเบนเทนบ้างนะครับเพราะเป็นกิจกรรมที่ ที่ชอบมากเลยนะครับเพราะงั้น ถ้าจะมีการลงเบนเทนบ้างคงไม่แปลกนะครับ อ่ะคนนี้กันครับ นะครับ งั้นเราอยู่ที่เอ่อยันดีนะ ยี่ห้าสวยเปล่าโจโจ้ เฮ้ยเดี๋ยว เออเออ ใส่ชุดไปซะ ไปไหนอะไร นะครับ นี่
และกฎหมายบางอันก็เคยคว่ำกฎหมายบางตัวที่ไม่ทำให้ไม่ผ่านศาลรัฐธรรมนูญเคยไปหมดแล้วครับ
เทนะครับ
ฉะนั้นมุมมองเรื่อง
นี่ต้องใช้ metal pickaxe
ผมผม
น่อง การมัน จ้า
ผมสังเกตตั้งตอนตอนต้นว่าบางคนที่โดนเหมือนกัน
ครับ
คุณโรจน์
อ่าครับ
สำหรับคนที่เรียกอะไรโควต้ามาของท่านนายก
เก็บไม้ก่อน อัพ
ไม่ได้
เป็น
รัฐมนตรีพลังงานต้องโดนกลับไม่โดน
ฮิวแล้วกันนะครับ จะได้ใส่ชุดเกราะได้นะครับ
คือฝ่ายค้านเองก็คงจะมองประเด็นว่าตีตรงไหน ในทางการเมืองด้วย
ห้าสิบ
คราวนี้คะแนนโหวตกันแบบที่คุณวิโรจน์พูดเลย
พื้นที่โทร
คือมันไม่ได้ไปตามแผนเรื่องมันไปตามบารมี
ทีนี้ก่อน
คือภาษาง่ายๆนะคุณวิโรจน์นะ
เลยครับ
มันตามบารมีอ่ะพลเอกประยุทธ์
นี่ด้วยนะครับ
อำนาจออกมาเยอะ วันนี้พลเอกประยุทธ์บารมีมาเยอะ
อ่าครับมานะครับ
เออเลขาพรรคการเมืองก็
มีไข่ค้างคาวเพียบเลยเด็ก
บุญญามณีอันนี้เลขาพรรค
นะครับ
บารมีเยอะ
นี่ไง
อันนี้ก็เลขาพรรค
นี่ไง วะ
พรรคก็มีบารมี
ดาบเออใส่ดาบตัวนี้นะครับ
คือคือคุณจุรินทร์อาจจะโดนอีกอย่าง
เออ
คุณจุรินทร์อาจจะโดนอีกอย่างคุณวิโรจน์นะฮะเพราะอาจจะมีความระหอังระแหงกัน
เอ อ คร บไม่ต้องเก็บกระดูก
และนี่ก็สะท้อนผ่านที่ตัวหัวหน้าพรรคแถลงด้วย
ครับรีบครับ
ก็เห็นแบบนี้ครับแต่ว่า เอ่อ
โอเคงั้นก็อัพกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ
เรื่องที่ควร
ครับ โอเคนะครับ
เป้าว่าเราอภิปรายเรื่องการเมืองที่คุณบอกว่าจริงๆผมเราก็เน้นเรื่องของค่าไฟก็เห็นสสวรพบซึ่ง
ไม่ใช่เหล็กสามสี่อันดิเออไม่ใช่เหล็กสี่อันนะครับ
ผมว่านี้ ของสสวรพ ทำได้ดีมากๆนะครับทำให้ประชาชนรู้ว่า
ครับที่ขุดได้ใช่ปะสี่อันปะ
สภาพมันที่เคยมันมาจากการตัดสินใจ แล้วก็การดำเนินงานนโยบายที่ผิดพลาดของรัฐบาลด้วยนะครับรวมถึงการการ
น่าจะสี่อันนะ
ของการใช้ไฟที่ผิดพลาดแล้วก็รวมทั้ง
อืมเก็บของก่อนนะครับ
อาจจะมีการเอื้อประโยชน์
อย่าค้างคาวเต็มเลยนะครับ
ในทุน พลังงานทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าลองถ้าเราติดตามคุณวรพจน์นะครับ
พักทองเอาไปขายได้
ผมว่า เรื่องค่าไฟแพงและอธิบายได้ดีไม่ได้ทิ้งครับ นี่แต่อย่างนี้ครับหรือแม้แต่กรณีของคุณณัฐชาบุญชัยอิสระสสบางขุนเทียนของเราเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะครับในการคลี่
เงิน เก็บไปนะครับ น่านะครับ เอาก่อนนะครับ
นะครับ
อยากไม่ต้องเอาเลย
เป็นคนยากอยู่แล้ว
และยูเรเนียมอีกแล้ว
แล้วก็ได้รับคำตอบที่ไม่ชัดเจนมาก
และยูเรเนียมมันไม่จำเป็นสำหรับตอนนี้
คำถามที่แตกต่าง ทำไม ฝ่ายค้านทั้งหมดถึงไม่เลือกรัฐมนตรีโควต้าของปฏิรูปโควต้าสามสี่เพราะอะไร
ครับ
คุณตั้งคำถามตรงนี้โดยเฉพาะของพ่อค้าแม่ค้า
เดี๋ยว
ถามว่ารู้ไหมว่า หัวหน้าทีมเศรษฐกิจตอนนี้ รมวคลังชื่ออะไร ผมว่าถามว่าวิโรจน์ก้าวไกลเป็นใครอาจจะรู้จักมากกว่าคือตอนนี้ต้องยอมรับแล้วว่ารัฐมนตรี
สี่อันใช่สี่อัน ยูเรเนียมที่สี่สิบสอง crafting นะครับต้องมีอัพ crafting พิเศษนะครับ หาอะไรก่อนแล้วกันนะครับ
ห้าร้อย ห้าร้อยก็กลับมาแล้วแล้ว ในช่วงหน้า
ไม่กล่อง มา ปัง กันก่อน ปังนั้นกินได้ไหม เออ เฮ้ย อ๋อ เขาจะมาเหมือนเดิมเลย ปังไม่ได้แล้ว ไม่ได้
การ
กูแย่ไหมเนี่ย
ข้าราชการของเราให้ทันสมัย
อ่า วัดกลับไม่ได้
แต่ด้านหนึ่ง
มันจำ
เราจะต้องบอกกับภาคประชาชนและคนที่ทำมาค้าขายหรือนักธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันว่า
มันตีอะไรเนี่ย ตีอะไร เอ้า โดนเลยวะ
การจ่ายสินบนเป็นเรื่อง
เออสงสัยโดน
ข้อบังคับตามภาวะปกติ
โดนแล้วทับไม่เป็นไรอย่างเงี้ย ไม่เอา เอามาก่อน
ไปด้วยกันครับ
ครับ
และภูมิใจในประเทศไทยเราจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน อุปสรรคนี้ไปให้ได้ครับ
อืม เออช่วยกันหน่อย ครับ ครับ เหล็กมันหายไปไหนหมดวะ เหล็กมันไม่ได้อยู่แถวนี้
เข้าแล้วกดไลค์กดใจหน่อยแล้ว
เออไม่รู้นะครับ
เฮ้ยโดนลูกพี่
ครับ
วัยรุ่นเดี๋ยวเรากลับบ้านไปหาลูกกันดีกว่าครับ ออโร่บี